ให้น้ำซึมเข้ามาอุโมงค์นี้อยู่ที่แกนดินเหนียว แกนดินเหนียวเนี่ยครับ ที่เราออกแบบไว้นะครับ น้ำที่ซึมอยู่ในแกนดินเหนียวทั้งหมดที่ระยะทาง 610 เมตรนะครับ ถ้าเกิดรั่วซึมออกมาที่อุโมงค์แล้วเนี่ยเกิน 12,000 เมตรต่อวินาทีเนี่ย เกิน 12,000 ลิตรต่อวินาทีเนี่ย อันตรายแล้วแสดงว่าดินชักเริ่ม จากอดีตที่ผ่านมานี่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย ช่วงนี้ 58 ลิตรต่อวินาที จะมีน้ำออกมา 58 ลิตรใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้น ที่ดร.ลอเรนเนเดอร์สันบอกว่ามีค่าน้อยกว่าสถิติมากเพราะว่าเขื่อนนี้บดอัดไว้ค่อนข้างดีมากๆน้ำซึมมาน้อย ในช่วงที่น้ำเต็มอ่างก็ 70 ลิตร ประมาณ 70 ลิตร ก็ค่อนข้างน้อยต่อนาทีผมขอโทษ ต่อนาทีครับก็น้อยมากๆทีเดียว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเชิญครับ
เราว่ามันชำรุดยังไงผมก็ไม่หนีตรงนี้หนีไม่ทันแล้ว นั่งเฉยๆข่าวเดียวมานั่งกินไหมผมว่า
คนที่ไม่มาเสียดาย
ท่านรองเรืองชัยเนตรปฐมพรครับ
ครับ
ท่านมีความเห็นอย่างไรมา ดูเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้ครับ
ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วก็อย่าง เราจะได้ทราบว่าเขื่อนศรีนครินทร์ที่ชาวราชบุรีเนี่ยแล้วก็ชาวสมุทรสงครามและกาญจนบุรีเนี่ย ว่ามันมีความแข็งแรงขนาดไหนนะแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยหลายๆท่านเข้ามาเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสเข้ามา โดยเจ้าหน้าที่ พาพวกเราเข้าเยี่ยมชม ซึ่งน้อยคนนักนะที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้ นะเป็นการเพิ่มทำให้เรามีความรู้ ด้าน สิ่งที่การไฟฟ้าผลิตการแห่งประเทศไทยเนี่ยดำเนินการ ซึ่งเราถือว่าเป็นความมั่นคงแล้วก็เจ้าหน้าที่ดีมากนะให้การต้อนรับอย่างดี แล้วก็ บรรยายให้เราเข้าใจนะต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะท่าน รองณรงค์ คนละเอียดนะที่ท่านได้ พาพวกเรานะ
ด้านความมั่นใจครับท่านรอง
ก็มั่นใจตามที่เขาให้มานะด้านความมั่นใจก็มั่นใจตามที่ให้แต่ที่ฝากไว้ก็คือ
เรืองชัยครับ
ให้ช่วยศึกษา ว่ากรณีถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงนะแต่ว่าทางไฟฟ้าก็ยังยืนยันแต่ว่าไม่มีโอกาสแต่ว่าก็เราก็ยังคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสแต่ถ้ามีเนี่ยให้เตรียมการ นะให้ดูว่าระดับ ที่จะถึงราชบุรีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถึงสมุทรสงครามเนี่ยความสูงของน้ำเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ ทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็รับไปที่จะ สำรวจ ไป หาความเข้าใจและความรู้และอนาคตเนี่ยเราควรจะทราบว่าถ้าเกิดมันมีจริงๆเนี่ยถึงราชบุรีเท่าไหร่นะความระดับน้ำที่จะ ไหลลงมา ไปจนถึงสมุทรสงครามเท่าไหร่นะผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมา
ครับท่านรองครับท่านรองเรืองชัยเนตรปฐมพรครับถาม
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ อุโมงค์ใต้เขื่อนศรีนครินทร์ หรือว่าเขื่อนเจ้าเนน อยู่ตำบลท่ากระดาน นะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีความลึกมาก ขณะนี้อปพรจังหวัดราชบุรี ท่าน นายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายเรืองชัยเนตรปฐมพร รองนายกเทศบาลเมืองราชบุรี และก็คณะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต คณะศึกษาดูงานหน่วยราชการและภาคประชาชนจากจังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม ได้เข้ามาเยี่ยม เพื่อ ดูศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องผลกระทบ เรื่องกับ ความ แข็งแกร่งของเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งขณะนี้ คณะ ประมาณ50ท่าน ได้เข้าไปในอุโมงค์ แล้วก็ไป ตรวจ ดู ความเข้มแข็งความ มั่นคง เพื่อที่จะได้ไปบอกประชาชน ในทั้งประเทศไทยเลยว่า อย่าได้วิตกอย่าได้หวาดกลัว อย่าได้หวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนแตก เกี่ยวกับเรื่องของ แผ่นดินไหวอัฟเตอร์ช็อคนะครับแล้วก็ ภัยธรรมชาติต่างๆนะครับขอให้ท่านมั่นใจได้ครับ อยากเรียนถามท่านผู้ช่วยปภ.จังหวัดราชบุรีคุณจิรพัฒน์พรหมสุวรรณเป็นไงครับวันนี้ที่มาชมเขื่อนศรีนครินทร์ครับ
ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ผู้ในการเขื่อนและเจ้าที่ของเขื่อนเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ให้ความรู้กับเราด้านการป้องกันและ ดูแลเขื่อนถ้าหากมีเกิดแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกว่าประทับใจและจะ ความรู้นี้สามารถที่จะนำไปบอกกล่าวกับพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีได้ ถึงความมั่นคงและความแข็งแรงและความ เชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยของ เขื่อนศรีนครินทร์ครับในด้านการป้องกันภัยพิบัติกรณีแผ่นดินไหวครับ
อยากเรียนถามคุณเจียพัฒน์อีกเรื่องหนึ่งครับว่านโยบายของสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรี มีเรื่องที่จะนำ ไม่ว่าจะเป็นแกนนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอปพรโอโทสมาศึกษาดูงานเพิ่มเติมไหมครับ
มีนโยบายเหมือนกันครับว่าตอนนี้เราก็กำลังจะประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อจะสนับสนุนงบประมาณโดยการนำเจ้าที่อาสาสมัครอพลหรือโอโทสเข้ามาศึกษาดูงาน ด้านสาธารณภัยต่างๆของ ประเทศครับอันนี้เราเตรียมวางแผนที่จะดำเนินการอยู่นะครับ
สรุปแล้วการศึกษาดูงานเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้มีความมั่นใจเชื่อใจ
ครับก็มีความมั่นใจในเฉพาะส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามีความมั่นใจมากที่ได้เข้าไปดูแล้วได้เห็นภาพที่แบบว่าสามารถที่จะ คิดว่าน่าจะด้านวิศวกรรมด้านในโครงสร้างอะไรต่างๆสามารถที่จะ ป้องกันการ พังทลายของเขื่อนได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ท่านอาคมครับท่าน มีความเห็นอย่างไรได้มาเห็นเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้แล้วในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนภาคประชาชนของจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ครับก็ ขอบคุณครับท่านรอง ณรงค์ พลละเอียดที่ ได้ให้โอกาสผมในฐานะตัวแทนภาคประชาชนสมุทรสงครามซึ่งเดิมเรามีความวิตกกันว่าถ้าเขื่อนแตกบ้านเราจะเป็นยังไง ต่างก็พูดกันต่างๆนานาว่าน่ากลัวน้ำท่วมยอดมะพร้าวแต่พอมาฟังวันนี้เห็นความแข็งแรงของเขื่อนซึ่งสิ่งที่จะเป็นไปได้เกิดเป็นไปได้นั้นก็คือ1 ในร้อยร้อยล้านอะไร ก็ถ้าถึงสมุทรสงครามและวันนี้ได้นำเสนอว่าข้อมูลครับว่าถึงสมุทรสงครามถ้าแตกจริงระดับน้ำจะสูงเท่าไหร่ก็ได้รับคำตอบเบื้องต้นว่าสูงไม่เกินหัว หน้าอกนะครับก็เหมือนกับท่วมธรรมดาเราก็ไม่วิบัติอะไรกันมากมาย ก็กำลัง ติดต่อกับทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ทำเป็นข้อมูลเพื่อให้พี่น้องในพื้นที่จะได้ทราบข้อเท็จจริงก็เป็นประโยชน์มากครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่ารองผู้ว่านรงค์พลละเอียดเรียกผู้ว่าไว้ล่วงหน้ากัน
ในเชิงวิชาการแล้วท่านสามารถที่จะไปถ่ายทอดได้ว่ามีความปลอดภัย อย่างไรครับ
แน่นอนเลยครับเพราะว่าจากเห็น บริเวณเขื่อนและโดยเฉพาะสันเขื่อนนั้นมีความมั่นคงแข็งแรงมีแกนดินตรงกลางและก็มีท่อระบายอากาศท่อน้ำซึ่ง คณะของเราโชคดีที่ทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ให้โอกาสเข้าไปชมสถานที่จริงๆเลยครับว่ายังมีความ ปลอดภัยมีความเป็นมาตรฐานระดับโลกครับมีความปลอดภัยแน่นอนครับ
ขอบคุณท่าน อาคมนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของ
ครับขอบคุณ
จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ครับและขอบคุณธรรมศาสตร์ด้วยครับที่ให้ผมได้มีโอกาสมาร่วมด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับอยากเรียนถามพี่เลิศชัยพัฒน์ครับ
ครับ
เขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้มีผู้มาศึกษาดูงานเยอะไหมครับ
ก็ในส่วนหนึ่งของแต่ละวันเนี่ยจำนวนตก100 กว่าคนนะครับในแต่ละวันนะครับและเดือนหนึ่งเนี่ยตอนนี้โปรแกรมของผมเต็มไปหมดเลยนะครับทุกวันเลยอย่างเช่นวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันแม่นะครับอย่างน้อยมี1คณะ223 คนนะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งมาจากโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ในกรุงเทพนะครับประมาณอีก25 ท่านจะมาเข้าร่วมโครงการปลูกต้นกล้าป่าต้นน้ำถวายพ่อนะครับทางเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยครับ
แล้ว จากที่มีผู้มาศึกษาดูงานเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนต่างเข้าใจด้านสถานการณ์ของเขื่อนดีไหมครับ
ครับในส่วนหนึ่งอย่างชุมชนที่เราทำเชิงรุกอยู่ชุมชนท้ายน้ำนะครับพอเข้ามา เยี่ยมชมเขื่อนศรีนครินทร์แล้วครับในส่วนหนึ่งเราพาเข้าไปในอุโมงค์นะฮะเพื่อให้ดูถึงว่าในสภาพความเป็นจริงแล้วในอุโมงค์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะการรั่วซึมของน้ำในแต่ละวันเนี่ยนะครับเขารั่วซึมเกินกำหนด ตามที่เรา ให้เขารั่วซึมไหมนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วชุมชนที่มาดูงานแล้ว ก็มีความมั่นคงในตัวเองแล้วสามารถไปบอกกับผู้อื่นนะฮะได้ด้วยว่ามาดูแล้วก็มั่นใจในเขื่อนศรีนครินทร์ครับ
ในฐานะที่ท่านทำงานอยู่ ร่วม30 ปีเนี่ย ท่านให้ความมั่นใจกับประชาชนทั้งโลกเลยว่ายังไงครับเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้ครับ
ครับ ถ้าพูดถึง ถ้าผมไม่หมายถึงว่าผมเป็นบุคลากรของกวผ.นะครับผมเข้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะว่าเป็นการเข้าข้างทางด้านองค์กรนะฮะแต่พูดถึงความจริงแล้วเนี่ย เขื่อนศรีนครินทร์มั่นคง 100% นะครับยืนยันได้ด้วยตัวของผมเองนะครับว่าในความมั่นคงของเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยสามารถทนรับแรงแผ่นดินไหวถึง7 ริกเตอร์แล้วก็ที่ว่าจะแตกจะร้าวเนี่ยเป็นไปได้ยากเลยครับ
ครับขอบคุณพี่เลิศชัยพัฒน์มากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่โมดครับในฐานะที่ท่านเป็น ทหารแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมกับท่านรองณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเห็นเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้แล้วเป็นไงครับท่านครับ
ครับผมเองครับมีความเชื่อมั่นนะครับว่าเขื่อนศรีนครินทร์ในวันนี้นะครับมีความปลอดภัย 100% เกือบว่าได้นะครับว่า จะไปแจ้งให้ชุมชนรอบค่ายทราบว่า มีความมั่นคงนะ เหตุการณ์ที่ว่าเราตื่นตระหนกกันนั้นจะไม่เกิดแน่นอนครับ
เป็นการยืนยันจากทหารหารของชาตินะครับ
ครับจากที่ผมเห็นด้วยกับตาผมเองครับ
แล้วหลังจากที่เข้าอุโมงค์ไปแล้วเห็นความมั่นคงของอุโมงค์เห็นความเข้มแข็งอย่างไรมากครับ
ก็จะเห็นการทำอุโมงค์ซึ่งว่าอุโมงค์เนี่ยเป็นการตรวจสอบความรั่วซึมของน้ำนะครับมีจุดซึ่งว่าต้องให้น้ำเนี่ยนะพูดง่ายว่าลดความกดดันลงบ้างนะครับเพื่อผ่อนคลายน้ำถ้าเกิดว่าเราไปบังคับให้ 100% เลย ให้น้ำไม่ไหลซึมเลยนะ pressure หรือแรงดันของหน้าเขื่อนเนี่ยจะมีมากเกินอันนี้เป็นการผ่อนคลายให้เขื่อนอ่อนตัวได้นะครับโอกาสที่เขื่อนจะพังก็แทบไม่มีปัญหาครับ
ครับขอบคุณท่าน พันตรีพันโทปราโมทเจริญเชื้อ
ครับ
ครับที่ได้ร่วมสัมภาษณ์และก็ร่วมศึกษาดูงานวันนี้ครับขอบคุณครับท่านครับ
อันนี้เขาเข้าไปอยู่อ๋อมองไม่เห็นนะเท่านี้ได้ไหมเข้าสลิงได้ไหม
ผมว่ามันจะอยู่ที่ stator นะครับ
อ๋อ
ดูได้
แล้วตัวแกนที่จะมา แกนตรงกลางจะไม่ใส่ในนี้นะ
อ๋อนะครับตั้งนั่นนะ
อ๋อนี่เป็น
ไอ้แกนตัวกลางน่าจะยึดติดกับโรเตอร์ที่แดงๆอยู่นั่นนะ
อ๋อ
เป็นยกลงมา
แกนกลาง
แล้วก็มีตัวเหลือง เขาเรียกว่าไอ้นี่ lower bracket เป็นตัวรองรับน้ำหนักทั้งหมด ชุดเหลืองชุดนี้นะ
พี่ครับขออนุญาตเรียนถามหน่อยตรงนี้เขาเรียก
อันนี้ stator ชุดนี้ชุด stator
เป็น ฝ่ายผลิตไฟฟ้า
ครับตัวนี้ตัวที่ว่า ขดลวดจากชุดนู้นหมุนตัดกัน ไอ้ตัวสนามแม่เหล็กนะตัวนู้นนะโรเตอร์เป็นสนามแม่เหล็กหมุนตัดกับขดลวดที่มันจะมี พวกบวกพวกไอ้เนี่ยอยู่ มันจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าวิ่งออกมาตาม lead สีแดงเนี่ย
ครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับที่ ผลิตไฟฟ้าออกไปให้ประชาชนได้ใช้ จากเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี
ผมไม่ไหนเส้น90คือทางนี้เนี่ยมันจะเป็นรีโมท สั่งงานลงไปว่าเราจะเปิดน้ำเข้า เครื่องเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์จะได้โหลด
ใช่ใช่ครับอย่างนี้
เพราะต้องขึ้นไป
อ๋อไม่เลย
ว่าจะขึ้นได้ไหนก็พาขึ้นไป
พี่ตันดูว่า
นั่นก็คือจะต้องมีการปรับกำลังผลิตต่างๆให้สมดุลกับผู้ใช้ถ้าผู้ใช้ลดระดับแรงดันลงน้อยลงแล้วก็ต้องให้สมดุลกับผู้ใช้ เราจะผลิตเกินก็ไม่เป็นผลดีนะครับในส่วนนี้
อนาคตนี่เรามีแผนจะเพิ่มการ
ของ
เพราะว่า
สีนี่ไม่มี
เพราะว่าเรื่องของพลังงานไฟฟ้า มันจะต้องใช้มาก
ทีนี้มันจำกัดด้วยปริมาณน้ำฝนครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่ปริมาณน้ำ
ใช่ครับ
ใช้
ต้นทุนของน้ำมันมีแค่นี้
ได้ประมาณนี้
ครับ จำกัดที่น้ำฝนก็จะมีแผน ดำเนินการก็เรื่องของ
ช่วงน้ำน้อย อนาคต
ครับ
มันก็ต้องมีผล
ถ้าน้ำน้อยเขาก็ลดกำลังผลิตได้
ตัวนี้ก็จะลดลงมา
ก็ผลิตได้น้อย
แก้วเป็นไฟฟ้าที่เราใช้
ผลิตได้น้อย
ขึ้นจากน้ำก็จะมีแผนการเดินเครื่องกันหน่วยวางแผนนะครับก็จะดูว่าพายุเข้ามาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วก็จะใช้น้ำให้มัน บริหารจัดการน้ำให้มีความประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ
เครื่องนี้เวลาเราขึ้นเครื่องเสร็จแล้วตอนนี้เดินเครื่องอยู่ทั้ง4เครื่อง
ครับ
พออย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางศูนย์ที่กรุงเทพจะเป็นคน ปรับระดับได้ด้วยคือปรับที่นู่นได้
ก็จะดูภาพรวม
เหมือนกับเราบิดรีโมทให้ศูนย์ควบคุมศูนย์ควบคุมจะ เพิ่มหรือลดกำลังผลิตตามต้องการของศูนย์นะครับ
เพราะฉะนั้นเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยอะไรเนี่ยก็จะไม่ต้องบอกกันละทางนู้นจะเป็นคนปรับได้เลย ตอนนี้ก็เดินอยู่ทั้งหมด4เครื่อง
กรณี
เครื่องซ่อม
ใหญ่ ได้กี่จังหวัด
ท่านผู้ชมครับขณะนี้อยู่ใต้น้ำ ประมาณชั้นที่5ชั้นที่6แล้วนะครับ ชั้นนี้ เป็นชั้นที่น้ำกำลังทำ ผลิตไฟฟ้าอยู่ครับ ท่านผู้ชมครับท่อนี้เป็นท่อที่ส่งน้ำมาจากเขื่อนข้างบนนะครับ เราอยู่ประมาณชั้นที่5ข้างล่าง แล้วก็ น้ำก็จะไหลเข้าไป ผลิตกระแสไฟฟ้าด้านในเนี่ยครับ
หมดที่ ครับวันนี้ผมแล้วก็คณะ เรียกว่าคณะทำงานที่มาเตรียมการซ้อนแผน ยก การส่ง เขื่อนศรีนครินทร์ครับ ก็ได้พากันมาดูงานที่บริเวณ ศรีนครินทร์แห่งนี้ วันนี้ก็ยังมีที่ร่วมคณะมาด้วยก็มีผู้บริหารเทศบาล หลายท่านนะครับเทศบาลเมืองเทศบาลบ้านโป่งเทศบาล เจ็ดเสมียน เทศบาลหลักเมืองหลายแห่งเพื่อมา ชมกิจการของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเขื่อนเนี่ย ยังมีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอนะครับเท่าที่เราได้ ฟังจากบรรยายสรุปแล้วก็เดินดูเขื่อน ทั้งเข้าไปในแนวแกนของเขื่อน นะครับก็ได้เห็นแล้วว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคงสูง นะครับ โอกาสที่จะมีปัญหาเนี่ยก็น้อยนะครับอย่างไรก็ตามก็เพื่อความไม่ประมาท เราก็เตรียมการที่จะประสานกับทางเขื่อนศรีนครินทร์นะท่าน ทวีชัยท่านชัยวัฒน์นะครับซึ่ง เป็นผู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะมีการสร้างเครือข่ายกันเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็สามารถจะแจ้ง เตือนให้ทราบ นอกจากนี้ก็มีระบบ ระบบที่จะดูแบบ CCTV เรียกว่า Real Time นะครับตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยนะฮะสามารถจะดูได้ อันนี้ก็ได้แจ้งเว็บไซต์ให้กับท้องถิ่นต่างๆสามารถเปิดดู ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ก็เชื่อมั่นว่า ประชาชน ที่อยู่ท้ายเขื่อนนะครับก็คงจะมีความมั่นใจขึ้น นะครับว่าเขื่อนนี้คงจะไม่ชำรุดไม่มีปัญหาง่ายๆนะก็หรือว่าถ้ามีปัญหาเราก็มีระบบการจัดการที่ค่อนข้างจะ ไว้ใจได้แล้วก็ มีการประสานงานกันระดับจังหวัดด้วยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดสมุทรสงครามรวมทั้งจังหวัดต่างๆที่อยู่ในลุ่มน้ำแม่กลอง เราเชื่อว่าในการมาดูงานครั้งนี้ก็ได้ ความรู้นะครับเกี่ยวกับตัวเขื่อนความมั่นคงของเขื่อนเนี่ยมากมาย ยังแถมด้วยของการผลิตไฟฟ้าของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งมีกำลังผลิตเนี่ย
720
720 เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็สามารถส่งให้กับ
เมกะวัตต์
พี่น้องประชาชนภายในประเทศเนี่ยได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังน้ำ จากเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้